ดูกันต่อนะอีกข้อหนึ่งนะเป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะแต่เป็นเลขยกกำลังที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะเรื่องอะไรเรามาดูกันซิว่าหัวข้อเอ้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะข้อนี้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดดูซิกำหนดให้นะกำหนดให้เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง สี่เอ็กซ์ นะเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง สี่เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับสามลบสอง square root สอง ถามว่า สองกำลัง หกเอ็กซ์ ลบสองกำลังลบ หกเอ็กซ์ ส่วนด้วยสองกำลัง สองเอ็กซ์ ลบด้วยสองกำลังลบ สองเอ็กซ์ มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ไอ้ยาอ๋อถึงว่าดิข้อสอบนี้สอวนอีกแล้วนะข้อสอบข้อนี้สอวนอีกแล้วเดี๋ยว นะเพราะฉะนั้นข้อแบบนี้นะข้อสอบออกเรื่อยๆเลยนะสอวนแบบนี้ข้อสอบปีสอวนปีหกหนึ่งก็เคยออกครูไม่แน่ใจว่านี้ปีหกหนึ่งหรือเปล่านะหกหนึ่งก็ออกหกสองก็มีออกนะหกสามครูไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่านะแต่ออกเรื่อยๆนะออกมาเรื่อยๆนะโอเคไหมเทคนิคคืออะไรนะโจทย์แบบนี้เทคนิคคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งหนึ่งที่เด็กๆห้ามเหมือนที่ครูเคยบอกเลยอย่าพยายามหาว่า x เป็นเท่าไหร่อย่าพยายามแก้สมการหาว่า x เป็นเท่าไหร่แต่หน้าที่เราคือเราจะต้องจัดรูปนะจำไว้เลยเราจะต้องจัดรูปนะเขากำหนดให้เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง สี่เอ็กซ์ มีค่าเป็นเท่านี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามจัดรูปให้ในเนี้ยมีสองยกกำลังลบ สี่เอ็กซ์ ให้ได้เพื่อที่จะเอาตัวนี้ไปแปะ แต่นะแต่เราดูโจทย์แล้วสังเกตดูนะ หกเอ็กซ์ เนี่ยเวลาแปลงให้เป็น สี่เอ็กซ์ นะจะไปใช้เป็นสองกำลัง สี่เอ็กซ์ คูณสองกำลัง สองเอ็กซ์ เอาไม่ได้นะโอเคไหมมันไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงสองกำลัง สองเอ็กซ์ เนี่ยมันต้องไปถอดรากซึ่งจริงๆจะถอดรากก็ถอดได้นี่เนาะเออจริงมันก็ถอดได้นี่เนาะเออจริงๆมันก็ได้นะแต่ว่าจริงๆมันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอ่ะเรามาดูกันข้อนี้จะทำยังไงนะเริ่มต้นนะฟังดีๆนะข้อนี้จะจะค่อนข้างอาศัยเทคนิคเล็กน้อยนะเรามาดูกันเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะมาทำตัวที่สิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเมื่อโจทย์ต้องการแบบนี้ปุ๊บเราปรับรูปปุ๊บเราจะต้องปรับอะไรที่ค่าที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่าอ่ะเราเริ่มกันเลยนะอ่ะมาดูกันนะขั้นแรกเนี่ยนะ สองกำลัง หกเอ็กซ์ ลบสองกำลังลบ หกเอ็กซ์ เนี่ยสองตัวนี้มันบวกลบกันไม่ได้นะเลขยกกำลังมันไม่ได้เท่ากันนะตัวนึงเป็นบวกตัวนึงเป็นลบแต่ยกกำลังที่มันเป็นลบเนี่ยมันจะมีทฤษฎีนะมันจะมีทฤษฎีทฤษฎีบอกว่าอะไรเด็กๆเอาโจทย์นะไอตัวยกกำลังที่เป็นลบอยากจะทำให้มันเป็นบวกจำทฤษฎีเอาไว้ a ยกกำลังลบ n เนี่ยนะเราสามารถทำให้เป็นยกกำลังบวกได้โดยย้ายลงไปข้างล่าง นี่ ยกกำลังลบทำให้เป็นยกกำลังบวกย้ายลงไปข้างล่างแต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าเป็นหนึ่งส่วน a กำลังลบ n นี่นะอันเนี้ยคราวเนี้ยเราย้ายขึ้นไปข้างบนได้อย่างเงี้ย นะถ้ามันอยู่ข้างล่าง นะกำลังลบย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังบวกแต่ถ้ามันอยู่ข้างบนเป็นกำลังลบย้ายลงมาข้างล่างเป็นยกกำลังบวกโอเคไหมนี่คือเทคนิคการย้ายแต่ ข้อนี้นะสังเกตดูนะเวลาย้ายย้ายเฉพาะก้อนก้อนนี้นะย้ายเฉพาะก้อนก้อนนี้นะอย่าไปเกี่ยวกับตัวนี้นะแปลว่าอะไรแปลว่าตัวแรกสองกำลัง หก เอ็กซ์ เหมือนเดิมตัวถัดไปเนี่ยไอ้ตัวสองกำลังลบ หก เอ็กซ์ เนี่ยเราจะปรับให้เป็นบวกเนี่ยเราก็ต้องใช้ทฤษฎีข้อนี้เพราะฉะนั้นจะได้อะไรลบหนึ่งส่วนสองกำลัง หก เอ็กซ์ อย่างนี้เลยครับ โอเคไหมนะแล้วก็ส่วนอะไรเอ่ยส่วนอะไรเอ่ยตรงนี้ก็เป็นสองกำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วยอะไรหนึ่งส่วนสองกำลัง x โอเคไหมนะนะนี่คือขั้นแรก ขั้นตอนถัดไปคราวนี้มันเป็นเศษซ้อนเนาะเราค่อยๆทำตัวบนกับตัวล่างแยกกันนะตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรนะ ให้สังเกตดูนะตัวนี้นะมันมีอะไรมันมีส่วนเป็นสองเอ้ยสองกำลัง หก เอ็กซ์ ตรงนี้เป็นส่วนเป็นหนึ่งบวกลบกันไม่ได้นะเพราะส่วนไม่เท่ากันเราทำให้ส่วนเท่ากันซะก่อนนะเราทำให้ส่วนเท่ากันคืออะไรก็คือตัวสองกำลัง หก เอ็กซ์ ตัวนี้นะอยากจะทำให้มันมีส่วนเป็นสองกำลัง หก เอ็กซ์ ให้เราเอาสองกำลัง หก เอ็กซ์ มาคูณทั้งเศษและส่วน มาคูณทั้งเศษและส่วนเลยนะเพื่อที่อะไรเพื่อที่ให้ส่วนมันเท่ากันอย่างนี้โอเคไหม อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันสองกำลัง สอง เอ็กซ์ เดี๋ยวนะตรงนี้สองกำลัง สอง เอ็กซ์ นี่ว่าโอ้ยครูเขียน x อย่างเดียว sorry ต้องใส่สองไปสองกำลัง สอง เอ็กซ์ นะเด็กๆนะตรงนี้เขียนดีๆนะนิดนึงนิดนึงสองกำลัง สอง เอ็กซ์ โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะอยากทำให้สองกำลัง สอง เอ็กซ์ ที่มีส่วนเป็นหนึ่งเนี่ยนะ มีส่วนเป็นสองกำลัง สอง เอ็กซ์ ก็ให้เอาสองกำลัง สอง เอ็กซ์ คูณทั้งเศษและส่วน นี่ ส่วนจะได้เท่าๆกันเนาะนะตรงนี้ก็เป็นลบอะไรนะลบด้วยหนึ่งส่วนสองกำลัง สอง เอ็กซ์ โอเค เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้อะไรนะจากตรงนี้ก็จะได้ว่าอะไรสองกำลัง หก เอ็กซ์ คูณสองกำลัง หก เอ็กซ์ ฐานเหมือนกันคูณกันทฤษฎีว่าไงนะทฤษฎีว่าไงนะทฤษฎีว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราคูณกันก่อนนะอ่ะทฤษฎีว่า a กำลัง m คูณด้วย a กำลัง n ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขยกกำลังไปบวกกันนะอย่างนี้นะโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้อะไรสองกำลัง หก เอ็กซ์ คูณสองกำลัง หก เอ็กซ์ ก็เป็นสองกำลัง สิบสอง เอ็กซ์ นี่ นะส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษบวกลบกันได้เลยนี่จะได้ไม่เสียเวลา ข้างล่างก็จะเหมือนกันเลยนะข้างล่างก็เหมือนกันนี่เศษซ้อนละข้างล่างก็จะเหมือนกันก็กลายเป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ลบด้วยหนึ่งส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยสองกำลัง สอง เอ็กซ์ โอเคไหม นะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันเป็นเศษซ้อนเนาะเมื่อมันเป็นเศษซ้อนปุ๊บวิธีการคืออะไรอยากให้เศษซ้อนหายเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เข้าใจคำนี้ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนคืออะไรเด็กๆอ่ะเราก็มาดูกันนะมันก็จะได้เป็นอะไรนะตัวเนี้ยเป็นเศษตัวนี้เป็นส่วนใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นเศษเอ้ยเปลี่ยนหารเป็นคูณก็คือยกเศษมาก่อนเลยสองกำลัง สิบสอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนด้วยอะไรนะส่วนด้วยสองกำลัง หก เอ็กซ์ แล้วตัวนี้เป็นตัวหารเนี่ยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นศูนย์ก็คือกลับอันนี้ขึ้นไปสองกำลัง สอง x นะจากส่วนย้ายขึ้นมาเป็นเศษจากเศษ ย้ายลงมาเป็นส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองกำลังอะไร สี่ x ลบหนึ่ง ทันไหมเด็กๆนะทันไหม เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะสังเกตดูนะ เออ เดี๋ยวครูดูก่อนครูว่าครูเขียนอะไรผิดแน่ๆเลยนี่ไงตัวนี้สองกำลัง สอง x ลบหนึ่งไม่ใช่เขียนงี้โอ้ย sorry sorry โทษทีนะตรงนี้ต้องเขียนว่าอะไรลบหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้าลบหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้าโอ้ยครูนี่นะลบหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้าโอเคนะ เออเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บจะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะไอ้ตัวนี้กับตัวเนี้ย ฐานเดียวกันนะ ฐานเดียวกันมันหารกันเอาเลขยกกำลังมาลบกันส่วนไอ้ตัวเนี้ย มันมันไปตัดไม่ได้นะไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ตัดไม่ได้เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งตัดไม่ได้ห้ามนะเราต้องคิดว่ามันเป็นก้อนก้อนเดียวกันเนี่ยสองกำลัง สี่ x ลบหนึ่งกับสองกำลัง สิบสอง x ลบหนึ่งเนี่ยเป็นก้อนก้อนหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง คราวนี้ต้องอาศัยเทคนิคแล้วนะต้องอาศัยเทคนิคอะไรนะต้องใช้คุณสมบัติอะไรเรามาดูกันเดี๋ยวครูจะสอนคุณสมบัติตรงนี้ <coughs> ยากนิดนึงข้อนี้นะมันต้องใช้คุณสมบัติเยอะนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้จาก ตรงนี้ให้เรามองเหมือนไอ้สองกำลัง สิบสอง x เนี่ยนะให้เรามองเหมือนเป็นอย่างนี้สองกำลัง สิบสอง x เพราะเราจะคิดกับสองกำลัง สี่ x เนาะสองกำลัง สิบสอง x ก็คือสองกำลัง เอ่อ สี่ x คูณด้วยสาม ใช่ไหมสี่ สาม สิบสองตัวนี้จะกลายเป็นอะไรตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองกำลัง สี่ x ทั้งหมดกำลังสามนี่ได้ก้อนสองกำลัง สี่ x มาแล้ว นะจากสองกำลัง สิบสอง x ทำให้เป็นก้อนกำลัง สี่ x ได้เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้ว่าอะไรนะจากตรงนี้จะได้ว่า ครูจะเขียนตัวนี้ใหม่ก็กลายเป็นสองกำลัง สี่ x ทั้งหมดกำลังสาม ลบหนึ่งครูจะยกตัวนี้มาไว้ข้างเดียวกับตัวนี้นะสองกำลัง สี่ x ลบหนึ่ง ส่วนไอ้ตัวนี้เราก็ยกมานะตรงนี้สองกำลัง สอง x กับสองกำลัง หก x ใช่ไหมครูย้ายยกกำลัง สอง x ลงมาข้างล่างเป็นสองกำลัง หก x ลบ สอง x อย่างนี้ สังเกตดูครูทำเพื่ออะไรเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ครูทำเพื่อให้มีก้อนสองกำลัง สี่ x ได้นะแต่ตรงนี้มันเป็นตรงโจทย์เป็นสอง หนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ x นะเดี๋ยวค่อยมาปรับกันนะ นะ จริงๆมันจะมีเทคนิคอื่นด้วยนะแต่ครูเอาเทคนิคตรงๆให้ดูก่อนนะทำเทคนิคตรงๆให้ดูก่อนคราวนี้เรามามองอย่างนี้เด็กๆนะเรามามองอย่างนี้มองอะไรนะถ้าเกิดเรามองว่าให้ a เป็นสองกำลัง สี่ x เนี่ยนะ ถ้าเกิดเรามองให้ a เป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เนี่ยนะเด็กๆดูนะ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดเรามองให้ a เป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้เราจะได้ว่านะ ตรงนี้เราจะได้ว่าตรงนี้เหมือนเป็น a กำลังสามลบหนึ่งส่วนด้วย a ลบหนึ่งโอเคไหมถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยนะถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นอะไร เราก็จะได้เป็น a กำลังสามลบหนึ่งส่วนด้วย a ลบหนึ่งนะไอ้ก้อนก้อนนี้นะไอ้ก้อนก้อนนี้คอยดู ตอนนี้ครูกำลังปรับก้อนก้อนนี้อยู่ ลงมาดูตรงนี้นะให้ a เป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นก้อนก้อนนี้สองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ก็คือ a a กำลังสามลบหนึ่งส่วนตัวนี้ก็คือ a a ลบหนึ่งซึ่งตรงนี้นะถ้าเรายังจำได้ เราใช้วิธีการแยกตัวประกอบ ให้แยกตัวประกอบแยกยังไงอีกโอ้โหเห็นไหมมันย้อนไปย้อนมาเรื่อยๆเลยเด็กๆอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนิดนึงนะมันจะมีทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เด็กๆต้องรู้คือเรื่องของการแยกตัวประกอบก็คือ a กำลังสามลบ b กำลังสามเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab แล้วก็บวกกับ b กำลังสองนี่ตรงนี้เราต้องจำให้ได้นะตอนนี้เหมือนกับ a ตัวนี้ก็เป็น a ตัวนี้ส่วน b ตัวนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ก็คือหนึ่งกำลังสามนะเพราะหนึ่งกำลังสามก็คือหนึ่งนั่นเองนะความหมายเดียวกันดังนั้นจากตรงนี้เราจะได้อะไรเด็กๆจากตรงนี้เราก็จะได้เป็น a ลบหนึ่งคูณกับ a กำลังสองบวก ab ab b ก็คือหนึ่งนั่นเองหนึ่งคูณ a ก็ได้ a แล้วก็บวกกับ b กำลังสองก็คือหนึ่งส่วนอะไรส่วนด้วย a ลบหนึ่งเห็นไหมเห็นอะไรไหมเด็กๆคราวนี้เห็นว่า a ลบหนึ่งกับ a ลบหนึ่งตัวนี้มันตัดกันได้ละปึ๊บปึ๊บตัดกันได้ละเหลืออะไรเหลือแค่ a กำลังสองบวก a บวกหนึ่งทันไหมทันไหมนะเพราะฉะนั้นนะคราวนี้เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บตกลงเราเหลือเป็น a กำลังสองบวก a บวกหนึ่งนะส่วน a ของเราคืออะไรคือสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ นะอุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ a คือสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ครูขยับนิดหนึ่งนะ a คือสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ อุ้ยหนังสือครูตกช่างมันนะตรงนี้เราก็จะได้เป็นอะไรนะตรงนี้ก็จะได้เป็นเหลือเป็น a กำลังสองก็คือสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งนะส่วนไม่มีแล้วนะเพราะส่วนมันตัดหมดแล้วนะจากตรงนี้ได้มาเป็นตรงนี้ละนะแล้วคูณกับอะไรหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ โอเคไหมโอเคไหมได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะนะได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บสังเกตตัวนี้เป็นตัวหารเนาะเมื่อตรงนี้เป็นตัวหารเนี่ยมันมันหารทั้งหมดนี้นะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ดูดีๆนะเด็กๆตรงนี้มันก็จะได้เป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะตัวนี้มันหารทุกตัวใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือหารสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เงี้ยบวกกับสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ส่วนด้วยสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนด้วยสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ โอเคไหมไอ้ ยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> เด็กๆเริ่มเบื่อแล้ว โอ้โห ข้อนี้โคตรยาวเลย แต่ข้อนี้ได้ได้ไอเดียเยอะมากนะ เด็กๆนะ นะ ยังไม่หมด เด็กๆมาดูต่อ สังเกตตรงนี้สองกำลัง สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง หารด้วยสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ กำลังหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เฉยๆ ส่วนตัวนี้ ตัดกันได้หนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็ไว้เฉยๆ สองกำลัง สี่ เอ็กซ์ อ่ะ เกือบเสร็จละ เกือบเสร็จละ คราวนี้เรามาดูนะ ตอนนี้ไอ้หนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะ มันก็คือตัวตัวนี้เลยนะเด็กๆ โอเคไหม มันคือตัวตัวนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนิดหนึ่ง นะ เรามาดูนิดหนึ่งตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูจะปรับรูปตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะ เราจะต้องปรับรูปนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ข้อนี้จบนะ งั้นเดี๋ยวมันไม่จบ ครูจะทำในเศษกระดาษนะ ครูจะทำในเศษกระดาษนะเด็กๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครูจะปรับรูปให้ดูนิดนึงนะ แล้วเด็กๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยเวลาแปะมันแปะยังไงอ่านะ อันนี้คือเศษกระดาษของครูเรามาดูกันนะ จากตรงนี้นะ จากสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยนะนะ ตัวนี้นะมันคือหนึ่งส่วนสองมันคืออะไร มันคือเดี๋ยวนะครูปิดนิดนึงเด็กๆจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องเห็นข้างล่างก่อนนะอ่ะโอเคนะครูกำลังจะปรับรูปให้ดูนะไอ้หนึ่งส่วนสองมันคือสองยกกำลังลบหนึ่ง โอเคไหมหนึ่งส่วนสองคือสองกำลังลบหนึ่ง หรือ หรือเรามองอย่างนี้ก็ได้นะหรือเรามองอย่างนี้ก็ได้มันจะมองตรงนี้เป็นอะไรนะมันมองได้สองอย่างนะคราวนี้ครูจะมองให้ดูทีละอย่างหนึ่งส่วนสองเอาตรงนี้ก่อนนะ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็คือ หนึ่งกำลัง สี่ เอ็กซ์ ส่วนด้วยสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ หนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นข้างบนก็คือหนึ่งข้างล่างก็คือสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ สังเกตนะตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไรสามลบสอง square root สอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆดูนิดนึงนะหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เท่ากับสามลบสอง square root สองใช่ไหมเด็กๆดูมันคือตัวนี้นั่นเอง มันคือก้อนก้อนนี้เห็นไหมเด็กๆดูนะมันคือตัวตัวนี้แปลว่าหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เนี่ย นะเดี๋ยวนะครูดันนิดนึงนะหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ คือตัวนี้นะเราสามารถแทนด้วยอะไรแทนด้วยสามลบสอง square root สองได้ละ แต่ถ้าเกิดเป็นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เฉยๆล่ะคราวนี้มันไม่ได้นะมันกลับกันใช่ปะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครูจะหาสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ทำยังไงเด็กๆดู คราวนี้ครูต่อเลยนะ จากตรงนี้นะจากตรงนี้ หนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ เท่ากับตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองกำลัง สี่ เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรกลับขึ้นอันนี้ก็ต้องกลับลงหนึ่งส่วนสามลบสอง square root สองนี่เด็กๆงงไหมหนึ่งส่วนสองกำลังสี่มีค่าเท่ากับสามลบสอง square root สองเนี่ยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับขึ้นกลับลงนะตรงนี้กลับขึ้นตรงนี้ก็กลับขึ้นตรงนี้ก็ตัวนี้ก็จะลงก็กลายเป็นสองกำลัง สี่ x เท่ากับอะไรหนึ่งส่วนด้วยสามลบสอง square root สอง ทันนะโอเคเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรายังไม่จบเราจะต้องทำตรงนี้ต่อนะทำตรงนี้ทำไงสังเกตส่วนมันติดรากใช่ไหมเมื่อส่วนมันติดรากเสร็จปุ๊บทำไงเอ่ยเราก็จะคูณด้วยสามบวกสอง square root สองทั้งเศษและส่วนเลยเพื่ออะไรเพื่อให้ส่วนไม่ติดราก โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้อะไรเด็กๆนะจากตรงนี้ก็จะได้ว่าสองกำลัง สี่ x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สังเกตดูนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามบวกด้วยสอง square root สองส่วนด้วยอะไร ตรงนี้มันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะเด็กๆสามลบสอง square root สองกับสามบวกสอง square root สอง ผลต่างกำลังสองก็เอาหน้ายกกำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่สามบวกด้วยสอง square root สองส่วนด้วยอะไรสามกำลังสองเป็นเก้าลบสองกำลังสองเป็นสี่ square root สองกำลังสองเป็นสอง สี่คูณสองเป็นแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวสองกำลัง สี่ x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะมีค่าเท่ากับ สามบวกด้วยสอง square root สองตรงนี้คือตัวสองกำลัง สี่ x นะได้สามบวกสอง square root สอง ทันไหมเพราะฉะนั้นเราได้มาครบทุกตัวละ หนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ x ได้สามบวกลบสอง square root สอง สองกำลัง สี่ x ได้สามบวกสอง square root สองคราวนี้เอาสิ่งที่เราได้มาแปะนะมาแปะใส่ตรงนี้นะมาดูด้วยกันนะตอนนี้เราเราได้ตรงนี้นะเรามาเปรียบเทียบดูนะสองกำลัง สี่ x คือตัวนี้ หนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ x คือตัวนี้ ดูหน่อยวะโอ้ยตัวนี้นะนะ ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมเด็กๆนี่คือหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ x ตรงนี้คือสองกำลัง สี่ x เราก็จะเอามาแปะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้อะไรมาเอามาแปะแล้วนะ สองกำลัง สี่ x คือสามบวกสอง square root สอง บวกด้วยหนึ่ง แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสองกำลัง สี่ x ก็คือสามลบสอง square root สอง นี่อย่างนี้ ทันไหมทันไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด sorry sorry อ่าอย่างนี้ได้ละ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูนะ สามบวกหนึ่งบวกสามได้เจ็ด สอง square root สองลบสอง square root สองหาย หมดแล้ว หมดแล้วข้อนี้ได้อะไรคำตอบข้อนี้ก็คือเลขอะไร เลข เจ็ด only ทำมาตั้งนานได้เจ็ดนะข้อนี้ยากนะข้อนี้ยากพอสมควรนะข้อนี้ยากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้มันยาวอ่ะเด็กๆต้องค่อยๆดูนะอย่าลืมย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวครูเช็คก่อนแป๊บหนึ่งมีคำตอบไหมมีคำตอบไหมเอ้ามีนะคำตอบคือข้อนี้ปึ๊บนี่นะโอเคอ่ะเด็กๆค่อยๆดูอ่ะดูแผ่นนี้ก่อนเดี๋ยวนะครูจะย่อนิดนึงให้เด็กๆจดปั๊บอ่าโอเคอย่างนี้เด็กๆจดทันหรือเปล่าถ้าเด็กๆจดไม่ทันย้อนไปดูอีกรอบนึงนะครูเพิ่งมาดูนาฬิกาอ้าวตายหาห้าโมงกว่าแล้วหมดเวลาแล้วจ้านะอ่าเด็กๆดูนะเด็กๆย้อนกลับไปดูได้อีกรอบนึงนะครับนะ พอดีข้อนี้มันใช้เวลาเยอะเกินไปครูใช้เวลาเกินนะขอโทษทีนะเด็กๆย้อนกลับไปดูนะแผ่นนี้แผ่นหนึ่งแผ่นนี้แผ่นหนึ่งนะนะสองอันนะย้อนกลับไปดูเองนะเด็กๆนะอ่ะโอเคนะขอโทษทีที่ใช้เวลาเกินนะเด็กๆนะ โอเคเชิญเชิญโจทย์เชิญโจทย์